เทวดาประจำตัวกับ Guardian Angel ใครเก่งกว่ากันคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเงาเล่าขานนะคะ รายการที่จะนำตำนานเรื่องราวลึกลับ แล้วก็เรื่องเหนือธรรมชาติจากทั่วทุกมุมโลก มาเล่าให้ฟังกันค่ะ พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์เวลา หกโมงเย็นทางช่องเล่าโลกเร้นลับค่ะ วันนี้นะคะเราจะชวนคุยเรื่องที่เอ่อน่าจะใกล้ตัวหลาย ๆ คนเลย ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามนะคะ คือเรื่องของผู้พิทักษ์ที่มองไม่เห็นนะคะ
ครับผม
มีทั้งเทวดาประจำตัวแบบที่เราอาจจะคุ้นเคยกันในวัฒนธรรมไทย ๆ เรา
ครับ
แล้วก็มี Guardian Angel หรือว่าเทวดาผู้พิทักษ์ในความเชื่อฝั่งตะวันตก
อืม ครับ
ซึ่งก็น่าสนใจนะคะว่า เอ๊ะ ถึงจะเป็นผู้ดูแลเหมือนกัน แต่ว่ารายละเอียดนี่ต่างกันพอสมควรเลย
ใช่เลยครับ เป็นแนวคิดที่แบบน่าทึ่งนะว่าหลายๆ วัฒนธรรมมีความเชื่อเรื่องเอ่อตัวตนที่คอยดูแลเราเป็นพิเศษแบบเนี้ยแต่รูปแบบรายละเอียดเนี่ยแหละครับที่ต่างกันออกไป
ค่ะ
วันนี้เราลองมาดูกันมาเทียบกันดูความเหมือนความต่างของทั้งสองแบบนี้ก็น่าจะเห็นอะไรที่น่าสนใจเยอะเลยครับ
ดีเลยค่ะ งั้นเริ่มที่บ้านเราก่อนเลยนะคะ เทวดาประจำตัว คำนี้เราได้ยินกันบ่อยมาก จริง ๆ แล้วท่านคือใครกันแน่คะ แล้วมีบทบาทหน้าที่อะไรในความเชื่อของเราคะ
ครับ ถ้าเอาตามความเข้าใจทั่วไปในสังคมไทยเรานะครับ เทวดาประจำตัวเนี่ยก็คือเทพหรือเทวดาองค์หนึ่ง ที่เชื่อกันว่ามีหน้าที่โดยตรงเลย ในการดูแล ปกป้อง แล้วก็อาจจะรวมถึงนำทางชีวิตของคนคนนั้นโดยเฉพาะ
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่แบบเทพองค์ใหญ่ ๆ ที่ดูแลโลก ดูแลจักรวาลนะครับ แต่เป็นเหมือนผู้ดูแลส่วนตัวที่ผูกพันกับเราเป็นรายบุคคลไปเลย
โห ฟังดูเป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษมาก ๆ เลยนะคะ แต่เหมือนเป็นใครสักคนที่อยู่ใกล้ตัวเรามาก ๆ แล้วรากฐานความเชื่อเรื่องนี้ล่ะคะมันมาจากไหนกันแน่ มันผสมผสานกันยังไงบ้างในบ้านเรา
คือความเชื่อนี้มัน อืม อยู่ในวัฒนธรรมไทยเรานานมากนะครับ
ค่ะ
มีส่วนผสมหลายอย่างเลย ทั้งจากพุทธแบบไทยๆ ที่เรารับอิทธิพลมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูด้วย
อ๋อ ค่ะ
ครับ แล้วก็มีความเชื่อพื้นถิ่นเดิมๆ เรื่องจิตวิญญาณ เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เข้ามาผสมด้วย บางคนก็เชื่อว่า เรามีเทวดาประจำตัวมาตั้งแต่เกิดเลยนะ
ตั้งแต่เกิดเลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งผูกพันกับบุญกรรมที่เราเคยทำมา หรือบางทีก็เชื่อว่าเป็นผลจากคำอธิษฐาน การขอพร หรือการมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือเป็นพิเศษ คอยดูแลเราอยู่ เชื่อกันว่ากำลังของเทวดาประจำตัว หรือว่าการที่ท่านจะช่วยเหลือเราได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีที่เราสะสมไว้ด้วยเหมือนกัน
อ๋อ อ
ครับ ในตำราหรือนิทานทางพุทธศาสนาบางเรื่อง ก็มีการพูดถึงเทวดาที่ช่วยเหลือมนุษย์อยู่นะครับ เช่น คอยเตือนภัย หรือว่าชี้แนะแนวทางให้ทำความดี หรือแม้แต่ช่วยสื่อสารบางอย่างจากภพภูมิอื่นก็มี
อืม แล้วหน้าที่หลักๆล่ะคะที่เชื่อกันว่าเทวดาประจำตัวท่านทำเพื่อเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
หลักๆ เลยก็คือการปกป้องคุ้มครองครับ อันนี้น่าจะชัดเจนที่สุด
ค่ะ
เชื่อว่าท่านช่วยป้องกันภัยอันตรายต่างๆ ทั้งที่มองเห็น เช่น อุบัติเหตุ คนคิดร้าย สัตว์ร้ายต่างๆ และก็ภัยที่มองไม่เห็นด้วย เช่น คุณไสยหรือพลังงานไม่ดีต่างๆ
อ๋อค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังรวมถึงการดูแลด้านจิตใจ ให้เรามีสติไม่ประมาทอะไรแบบนี้ด้วย อีกหน้าที่หนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การชี้แนะแนวทาง โดยเฉพาะทางธรรม
ทางธรรม
ใช่ครับ เชื่อว่าท่านคอยกระตุ้นเตือนให้เราทำความดีละเว้นความชั่ว ส่งเสริมให้สร้างบุญกุศล เหมือนเป็นเอ่อกัลยาณมิตรที่คอยดึงเราไปในทางที่ถูกที่ควร
อืม เหมือนมีเพื่อนคอยเตือนสติ
ประมาณนั้นเลยครับ บางคนก็เชื่อว่าท่านอาจจะช่วยดลบันดาลโชคลาภหรือโอกาสดีๆในชีวิตให้ด้วยนะ
ค่ะ
แต่ก็ตามสมควรแก่บุญกรรมเรานะครับ นั่นคือแก่นความเชื่อหลักๆ เกี่ยวกับเทวดาประจำตัวในบ้านเรา ซึ่งก็เอ่ออาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันไปบ้าง ในแต่ละท้องถิ่นหรือแต่ละคนเชื่อนะครับ
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ทีนี้ลองข้ามฝั่งไปดูทางตะวันตกกันบ้าง กับแนวคิดเรื่อง Guardian Angel หรือเทวดาผู้พิทักษ์ อันนี้มีความเหมือนหรือต่างจากเทวดาประจำตัวของเรายังไงบ้างคะ
ครับ Guardian Angel เนี่ยเป็นแนวคิดที่มีรากฐานสำคัญเลยในศาสนาสายอับราฮัม โดยเฉพาะศาสนาคริสต์และก็ยูดาห์ครับ
อ๋อ คริสกับยูได
ครับ เชื่อว่าเป็นทูตสวรรค์หรือวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้มาดูแล ปกป้อง แล้วก็นำทางมนุษย์แต่ละคนโดยเฉพาะเลย ซึ่งก็คล้ายๆ กับเทวดาประจำตัวเราในแง่ของการเป็นผู้ดูแลส่วนบุคคลเนี่ยแหละครับ
แล้วภาพลักษณ์ที่คนนึกถึง Guardian Angel ล่ะคะ ต่างจากเทวดาของเราไหม
ภาพจำที่แพร่หลายที่สุดเลย แล้วเราก็มักจะเห็นในงานศิลปะตะวันตกบ่อยๆ นะครับ
ค่ะ
คือเทวดาที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่มีปีกสีขาวขนาดใหญ่
อาปีก
ใช่ครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์สำคัญเลยที่สื่อถึงความเป็นทูตสวรรค์ ความบริสุทธิ์ แล้วก็ความสามารถในการเคลื่อนที่ระหว่างสวรรค์กับโลกมนุษย์ มักจะสวมอาภรณ์สีขาวหรือสีสว่างสว่าง
แล้วบุคลิกลักษณะล่ะคะ
มักจะถูกจินตนาการให้มีบุคลิกที่อ่อนโยนมากๆครับ เปี่ยมด้วยความรัก ความเมตตา ให้ความรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย แล้วก็เป็นมิตรอย่างยิ่ง
อืม ดูใจดี
ใช่ครับ เน้นภาพลักษณ์ของผู้พิทักษ์ที่คอยปลอบประโลม ให้กำลังใจมากกว่าจะเป็นเทพที่น่าเกรงขาม
แล้วการรับรู้ถึงการมีอยู่ของท่านล่ะคะ เหมือนหรือต่างจากฝั่งไทยคะ
ความเชื่อส่วนใหญ่ในตะวันตกนะครับ ไม่ได้เน้นว่าคนทั่วไปจะสามารถมองเห็น Guardian Angel ได้ด้วยตาเปล่า
อ๋อ ไม่ได้เห็นตัว
ครับ แต่จะเน้นไปที่การรู้สึกถึงการทรงสถิตอยู่ด้วยมากกว่า หรือว่าได้รับความช่วยเหลือ การนำทางคำเตือนผ่านความรู้สึก สัญชาตญาณ
ค่ะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เหมือนบังเอิญมากๆ แต่กลับช่วยให้เรารอดพ้นจากภัยได้อย่างน่าอัศจรรย์
อ๋อ เน้นการสื่อสารทางความรู้สึก หรือสัญชาตญาณมากกว่าการปรากฏตัวให้เห็นสินะคะ แล้วหน้าที่หลักๆของ Guardian Angel คืออะไรบ้างคะ
หน้าที่หลักก็ยังคงเป็นการปกป้องคุ้มครองผู้ที่อยู่ในความดูแลครับ
ค่ะ
ป้องกันจากอันตรายต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะ ภัยที่มาจากความชั่วร้าย การล่อลวงหรือสิ่งที่จะทำให้เราหลงผิดไปจากหนทางของพระเจ้า นอกจากนี้ก็คือ การนำทางชี้นำให้บุคคลนั้นดำเนินชีวิตอยู่ในศีลธรรมคุณงามความดีทำสิ่งที่ถูกต้องตามหลักศาสนา
อืม เน้นเรื่องศีลธรรม
ครับผม แล้วก็ยังเชื่อว่าท่านมีบทบาทในการช่วยตัดสินใจในช่วงเวลาสำคัญสำคัญ หรือยามวิกฤต อาจจะมาในรูปของเสียงกระซิบในใจ ลางสังหรณ์หรือการดลใจให้เลือกทางที่ถูก และที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือ การนำทางด้านจิตวิญญาณ เพื่อให้มนุษย์ได้ใกล้ชิดกับพระเจ้า แล้วก็เติบโตในความเชื่อครับ
ฟังดูแล้ว Guardian Angel เนี่ยจะเน้นหนักไปทางเรื่องจิตวิญญาณศีลธรรม แล้วก็การป้องกันภัยฝ่ายมารหรือความชั่วร้ายเป็นพิเศษเลยนะคะ
พลังของทั้งคู่เน้นไปที่การปกป้องและนำทางบุคคลที่ตนดูแล ในขอบเขตและวิธีการที่ต่างกันไปตามความเชื่อ
ค่ะ
เทวดาประจำตัวอาจจะมีอำนาจในการช่วยเหลือเรื่องทางโลก หรือปัดเป่าเคราะห์ภัยเล็กๆ น้อยๆ ได้ตามกำลังบุญของเรา ส่วน Guardian Angel อาจจะมีพลังในการต่อสู้กับอำนาจฝ่ายมืดทางจิตวิญญาณ หรือดลใจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางความคิดและจิตใจได้มากกว่า คงบอกไม่ได้หรอกครับว่าใครเก่งกว่า เพราะหน้าที่และบริบทมันต่างกันจริง ๆ ไม่มีแบบไหนดีกว่าหรือด้อยกว่ากันนะครับ เป็นเพียงรูปแบบความเชื่อที่ตอบสนองความต้องการด้านจิตใจของมนุษย์ในแต่ละวัฒนธรรม ซึ่งต่างก็มีเป้าหมายเพื่อให้บุคคลนั้นดำเนินชีวิตไปในทางที่ดีงามและก็ปลอดภัย ตามความเชื่อนั้นๆ นั่นแหละครับ
ฟังมาทั้งหมดแล้วนะคะ ก็น่าคิดตามไปอีกเหมือนกันนะคะว่า ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัวแบบไทย หรือว่าจะเป็น Guardian Angel แบบตะวันตก การที่มนุษย์ในหลาย ๆ วัฒนธรรมเลยนะ มีความเชื่อเรื่องผู้พิทักษ์ที่มองไม่เห็นแบบนี้เนี่ย มันอาจจะกำลังบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับธรรมชาติลึก ๆ ของพวกเราหรือเปล่าคะ
ผมว่ามันอาจจะสะท้อนถึงความต้องการพื้นฐานของมนุษย์เราก็ได้นะ ที่อยากรู้สึกปลอดภัย อยากมีที่พึ่งพิงทางใจ อยากรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกที่มันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ความน่ากลัวอะไรแบบนี้
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นความปรารถนาที่จะมีใครสักคน คอยนำทาง ชี้แนะ หรือให้กำลังใจในยามที่เราอ่อนแอ หรือหลงทาง ความเชื่อเหล่านี้อาจจะทำหน้าที่เหมือนเป็นนกลไกทางจิตวิทยาอย่างหนึ่ง ที่ช่วยให้เราเผชิญหน้ากับความกลัว และก็ความท้าทายต่างๆ ในชีวิตได้ดีขึ้นนะครับ
จริงด้วยค่ะ เป็นเรื่องที่น่าจะเก็บไปคิดต่อได้อีกยาวเลย แล้วผู้ฟังล่ะคะ มีความคิดเห็นหรือว่ามีประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องเทวดาประจำตัว หรือ Guardian Angel บ้างไหมคะ หรือเห็นด้วยเห็นต่างกับประเด็นที่เราคุยกันวันนี้ยังไง ลองแบ่งปันความคิดเห็นกันเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาของเงาเล่าขานก็หมดลงแล้วนะคะ อย่าลืมกลับมาพบกับเรื่องราวลึกลับ ตำนานน่าติดตาม แล้วก็เรื่องเหนือธรรมชาติจากทั่วทุกมุมโลกกันใหม่ ในวันจันทร์หน้าเวลาหกโมงเย็นที่เดิมค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ